การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ ความเข้าใจในโลกโลกาภิวัตน์ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและข้อมูล การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในห้องอีกต่อไป แต่เป็นกระบวนการที่ต้องเกิดตลอดชีวิตเพื่อให้สามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในทักษะสำคัญของการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่คือความรู้ในโลก
เป้าหมายของความเข้าใจในโลก การตระหนักรู้ถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ภาษา และวิถีชีวิต การเข้าใจถึงประเด็นระดับโลก เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำ ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน การเปิดใจและยอมรับมุมมองที่แตกต่าง พร้อมทั้งเคารพในความคิดของผู้อื่น
วิธีการพัฒนาความเข้าใจในโลก เรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ศึกษาประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศาสนาของประเทศต่างๆ ใช้สื่อดิจิทัลในการเข้าถึงข่าวสารและความคิดเห็นจากทั่วโลก เดินทางท่องเที่ยว ศึกษาดูงาน หรือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เรียนรู้ผ่านโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมความเป็นพลเมืองโลก
ความท้าทายและโอกาส ความท้าทายข้อมูลรวม ความเกลียดชังทางวัฒนธรรม ความแตกต่างความเชื่อ โอกาส การสร้างเครือข่ายระดับโลก การเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้ และการพัฒนาอย่าง ยั่งยืน
ตัวอย่างลักษณะการเรียนออนไลน์ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนให้ยืดหยุ่นและเข้าถึงได้ทั่วโลก เปลี่ยนวิธีเลื่อนบทให้รวดเร็วและสะดวกมากขึ้น เกษตรอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีช่วยวิเคราะห์ผลผลิตและลดต้นทุน ทักษะความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกยุคใหม่ เพราะช่วยให้เราคิดได้มากกว่าคำตอบเดียว ปรับตัวได้กับสถานการณ์ และสามารถเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส
ในยุคที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังงานของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือหนังสืออีกต่อไป แต่เป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบความสามารถในการเรียนรู้ จึงไม่ได้เพียงแค่การรู้ แต่คือการเข้าใจและสามารถนำไปใช้ความรู้นั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในโลกที่ซับซ้อน
ในโลกยุคใหม่นี้เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย ความเข้าใจในโลกจึงไม่ใช่แค่การเสพข้อมูล แต่คื การคัดกรอง วิเคราะห์ และการตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้รับ การรู้จักคิดเชิงวิพากษ์ และการเปิดใจกว้าง ต่อมุมมองที่แตกต่างกลายเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก
นอกจากนี้ การเรียนรู้ในโลกปัจจุบันยังควรมุ่งเน้นไปทางการเข้าใจบริบทของสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เพราะโลกทั้งใบล้วนเชื่อมโยงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเข้าใจโลกจึงไม่ใช่แค่ความรู้ทางภูมิศาสตร์ แต่คือความเข้าใจในโลกมนุษย์ที่หลากหลาย
ความเข้าใจในโลก 1. ภูมิศาสตร์โลก เข้าใจตำแหน่งประเทศ ทวีป ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ 2. ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความรู้วัฒนธรรม ภาษา ความเชื่อ และวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน 3. เศรษฐกิจโลก เข้าใจทางการค้าระหว่างประเทศ เศรษฐกิจดิจิทัล และผลกระทบของโลกาภิวัตน์
4. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตระหนักถึงปัญหาโลกร้อน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และบทบาทของมนุษย์ 5. เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้าใจกับผลกระทบ AI และเทคโนโลยีใหม่ต่อสังคมและการทำงาน 6. ความเข้าใจพลเมืองโลก มีจิตสำนึกในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกรู้หน้าที่บทบาทของตน
7. ข่าวสารและข้อมูล วิเคราะห์ข่าว ป้องกันข่าวปลอม และใช้สื่ออย่างมีวิจารณญาณ 8. สิทธิมนุษยชน ความยุติธรรม ความเข้าใจเรื่องสิทธิพื้นฐาน ความเสมอภาค และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
9. การเมืองระหว่างประเทศ รู้เท่าทันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ องค์กรโลก 10. การพัฒนาอย่างยั่งยืน เรียนรู้แนวทางพัฒนาที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และให้ความเป็นธรรมทางสังคม
บทสรุป ในโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหาซับซ้อนและเชื่อมโยงกันมากขึ้น ความเข้าใจในโลกคือกุญแจในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และพัฒนาโลกอย่างยั่งยืน การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่จึงไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้เพื่อหาความรู้ แต่คือการเรียนเพื่อเข้าใจตัวเอง ผู้อื่น และโลกในทั้งใบ
สุดท้ายนี้การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ คือการเติบโตทางปัญญาและจิตใจ เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความหมาย เข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกในภาพรวม ซึ่งจะนำไปสู่สังคมที่ยั่งยืนและมีความสุขในระยะยาว
สวัสดีค่ะ การเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ เรื่องความเข้าใจในโลก
ดิฉันนางสาวปณิดาเมืองสุด MG 412 รหัส 116 ค่ะ
ดิฉันนางสาวเรรัตน์ คงพล MG 12รหัส135ค่ะ
ดิฉันนางสาว Piyatida Nidkong MG 411รหัส 058 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาวรรณ วรรณกิจ MG 411รหัส 020ค่ะ
ขอบคุณค่ะ